สวัสดีครับนักเรียนครับ วันนี้จะมาสอนการเข้าสอบออนไลน์ของวิชาคุณครู Thitikorn Yoosin นะครับ วิธีการเข้าก็ไม่ยากเลยครับ ให้นักเรียนนะครับดาวน์โหลดเว็บเบราว์เซอร์ของ Google Chrome นะครับ ทุกคนรู้จักไหม ถ้าไม่รู้จักดูนี่เลยครับ มันเป็นยังไงดูซิ Google Chrome นะครับ Google Chrome หน้าตามันเป็นยังไงดูซิ จะได้รู้นะครับ Google Chrome เป็นยังไง Google Chrome Google Chrome Chrome Google Chrome นะครับ นี่คือหน้าตาของ Google Chrome นะครับ ครูจะใช้นะครับเว็บเบราว์เซอร์นี้นะครับในการเข้าสอบนะครับ เพราะว่าตัว Google Chrome นะก็คือเขาพัฒนาได้ดีดีเยี่ยมแล้วนะครับในการเข้าสอบ แล้วก็ตรวจข้อสอบให้เราด้วยนะครับ ต่อไปครับ เราก็เข้า Google Chrome นะครับครูจะปิดไปก่อนนะครับGoogle Chrome นะครับ ตรงนี้นะ Google Chrome คลิกที่ Google Chrome นะครับ Google Chrome นะครับ เสร็จแล้วครับพิมพ์เว็บไซต์ Google นะครับ หน้านี้นะครับ www.google.com ทุกคนคงเข้าเป็นนะ ต่อไปครับ พิมพ์ชื่อตรง search นะครับ เป็นครูฐิติกรนะครับ ตรงนี้นะ ครูฐิติกร กรอยู่ศิลป์นะครับ ถ้าเราพิมพ์ถูกนะครับ ระบบของ Google นะครับ จะโชว์ชื่อของครูขึ้นมาครับโทษทีนะ สักครู่นะครับ โชว์ตรงมาตรงนี้ครับก็จะขึ้น www.kruframe.com นะครับ เราก็คลิกไปที่ตัวแรกเลยนะ เข้าสู่ระบบบทเรียนออนไลน์ครูฐิติกรนะครับ คลิกเข้าไปเลย พอคลิกเข้าไปเสร็จปั๊บนะครับ ระบบเขาจะให้ใส่นะครับ รหัสนักเรียนนะครับ ให้เราใส่รหัสนักเรียนนะครับ ทั้ง 2 ช่องเลยนะไม่ว่าจะเป็นรหัสนักเรียนแล้วก็ password นะครับ ครูขอยกตัวอย่างของใครดีเอ่ย 06844 ไม่รู้ของใครนะ โอเคนะครับ 06844 ช่องที่ 2 ก็เหมือนกันนะครับ แต่ระบบเขาจะไม่ให้โชว์เพื่อความปลอดภัยนะครับทั้ง 2 ช่องนะ ย้ำนะครับ ต้องเป็นรหัสของตัวเองเท่านั้นนะครับ ไม่งั้นเราจะไม่สามารถเข้าสอบได้ แล้วก็ข้อสอบก็จะตรวจเป็นข้อสอบของเราเองนะครับ ต่อไปให้คลิกที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับโปรแกรมอัตโนมัติพอคลิกเข้าโปรแกรมอัตโนมัตินะครับ ระบบนะครับเพื่อความปลอดภัยของข้อมูลอีกแล้วครับ เขาถามว่าจักรยานคือรูปไหนนะครับ บางคนจะไม่เหมือนกันนะ บางคนอาจจะเป็นไฟจราจร รถแท็กซี่นะครับ แล้วแต่คนจะเจอนะ ของครูเจอรถจักรยาน ครูก็ติ๊กที่รถจักรยานครับ ทั้ง 3 ภาพ แล้วก็กดยืนยัน หลังจากนั้นครับให้เราคลิกที่ปุ่มเข้าสู่ระบบครับ เพื่อเข้าระบบออนไลน์ คลิกเลยครับ ถ้าถูกต้องนะครับ ระบบจะแสดงชื่อรายวิชาขึ้นมาครับ ชื่อรายวิชาที่เราจะเรียนนะครับ ที่เราจะสอบด้วยนะครับ ของครูเข้าของม.3 นะครับ บางคนต้องเป็นระดับม.1 ม.2 ม.3 ม.4 ม.5 นะครับ ครูสอนทั้งหมด 5 ระดับชั้นนะครับ ครูเคยก็เลยให้ยกตัวอย่างเป็นม.3 นะครับต่อไปครับให้คลิกที่ปุ่มเมนู 3 ชั้นนะครับ เพื่อเช็คว่าตัวเองเข้าสู่ระบบของตัวเองหรือเปล่านะครับ คลิกที่เมนู 3 ชั้นนะครับ ระบบก็จะแจ้งชื่อว่าใครเป็นคนเข้าสู่ระบบครับ อย่างเช่น ของครูเป็นนายกฤษดาบุญแดงนะครับ เป็นคนเข้าสู่ระบบต่อไปครับ หลังจากเราได้ชื่อเสร็จแล้วครับ เราก็จะมาคลิกปุ่มเข้าสู่บทเรียนครับ ปุ่มนี้นะครับ เข้าสู่บทเรียน รายวิชา วิทยาการคำนวณม.3 ครับ คลิกที่ปุ่มเข้าสู่บทเรียนเลยครับ หลังจากเราคลิกปุ่มเข้าสู่ระบบบทเรียนเสร็จแล้วนะครับ ก็จะแสดงรายวิชาและก็รหัสวิชาที่เราเข้าเรียนนะครับ ต่อไปครับ เราจะเข้าสอบยังไงครับ จะมีเมนูแบบทดสอบขึ้นมาตรงด้านซ้ายมือสุดนะครับ คลิกเลย พอคลิกเสร็จปั๊บนะครับ ระบบนะครับก็จะแสดงแบบทดสอบกลางภาคขึ้นมา ให้นักเรียนครับคลิกที่แบบทดสอบกลางภาคครับ พอคลิกเสร็จปั๊บครับ ก็จะแสดงข้อสอบขึ้นมานะครับ ข้อสอบจะเป็นแรนดอมนะครับ มันจะไม่เหมือนกันนะครับ บางคนอาจจะได้แรนดอมขึ้นมา อาจจะเป็นข้อ1อีกข้อที่ 10 อย่างนี้ก็มีนะครับ แต่ข้อสอบชุดเดียวกันนะครับ มีทั้งหมด 20 ข้อ เราก็ติ๊กไป ติ๊กไป ติ๊กไปนะครับ ติ๊กข้างหน้านะครับ ติ๊กข้างหน้า ติ๊กเสร็จแล้วครับติ๊กเสร็จแล้วนะครับปั๊บทั้งหมด 20 ข้อ เราก็คลิกที่ปุ่มส่งข้อสอบครับ ข้อสอบก็จะตรวจให้เองโดยอัตโนมัตินะครับ เพียงเท่านี้เราก็สามารถเข้าสอบได้แล้วถ้ามีอะไรสงสัยสอบถามได้นะครับ ผ่านแชทนะครับ ขอบคุณครับลูก